ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของการช่วยเหลือสังคมโดยกลุ่มจิตอาสาคนทำดีและผู้ใจบุญที่ร่วมแบ่งปันน้ำใจบริจาคสิ่งของให้กับคุณยายล้วนวัย หกสิบสาม ปีซึ่งเลี้ยงดูเหลนสองคนตามลำพังล่าสุดได้ลงพื้นที่ปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมและรกทึบให้กลับมาดูสะอาดตาถูกสุขอนามัยอีกครั้ง หลังจากศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมาได้นำเสนอเรื่องราวของคุณยายล้วนคล่องใจวัย หกสิบสาม ปีซึ่งมีฐานะยากไร้แถมต้องเลี้ยงเหลนสองคนตามลำพังขณะที่รายได้แต่ละวันจะมาจากการเจียวน้ำมันทำแคบหมูขายเพียงไม่กี่บาทเมื่อได้ทราบเรื่องสมาชิกอาสาและผู้ใจบุญหลายท่านได้ติดต่อขอบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือคุณยายล้วนเป็นจำนวนมากทางทีมงานศูนย์จึงได้ลงพื้นที่เยี่ยมคุณยายล้วนที่บ้านเช่าเลขที่ ห้าสี่สาม เบญจรงค์ซอยสาม ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อาศัยอยู่กับเหลนอีกสองคน คนโตอายุสองขวบ และคนเล็กอายุหนึ่งขวบ พบว่ามีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขอนามัยขาดการดูแล ทั้งกองดิน ท่อนไม้ เศษพลาสติกที่ทับถมจนรก รวมทั้งคราบน้ำมันรอบๆบริเวณบ้าน ทำให้มีแมลงวัน และอาจมีสัตว์มีพิษอย่างตะขาบและงูมาหลบอาศัยอยู่ เสี่ยงเกิดอันตรายต่อเด็กๆและคุณยายล้วนได้ ทางทีมงานศูนย์จึงได้ร่วมกับอาสาสมาชิกร่วมด้วยช่วยกันและสมาชิกอพปรเทศบาลนครนครราชสีมาดำเนินการปรับภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณบ้านจนมีความสะอาดเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นช่วยให้คุณยายล้วนและเหลนๆมีความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ขอบคุณในทีมงานอาสาร่วมด้วยช่วยกันขอให้พวกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองที่มาช่วยเหลือคนยากคนจนขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อนายเด้อทุกคนทุกคนอาสาทุกคนทุกคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีทั้งครอบครัวทุกคนทุกคนเดินมาช่วยคนยากคนจนมาทำความสะอาดช่วยเหลือวันนี้ขอให้พวกคุณทุกคนทุกคนเจริญรุ่งเรืองเด้อที่มาช่วยยายวันนี้
ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงขอขอบคุณสมาชิกอาสาร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดนครราชสีมาและสมาชิกอพปรเทศบาลนครนครราชสีมาที่เสียสละเวลาและแรงกายแรงใจลงพื้นที่ปรับภูมิทัศน์รวมถึงผู้ใจบุญที่ร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือคุณยายล้วน การทำความดีทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอหากพบเห็นผู้เดือดร้อนเราสามารถแบ่งปันน้ำใจดูแลและช่วยเหลือได้หรือสามารถแจ้งประสานการช่วยเหลือได้ทันทีที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด